สุนัขก็เป็นมะเร็งได้ อะไรทำให้สุนัขเป็นมะเร็ง และผู้เลี้ยงจะป้องกันอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในสุนัขนี่มีมะเร็งหลายชนิดนะครับที่เราพบมานานแล้วนะครับเราพบมะเร็งมากขึ้นเนื่องมาจากสัตว์มีอายุยืนขึ้นมันจะเหมือนคนเลยก็จะมีโรคต่างเพิ่มมากขึ้น
มะเร็งในสุนัขพบตำแหน่งไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้เราก็มีมะเร็งหลายๆชนิดคล้ายๆกันในคนเหมือนกันมะเร็งเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับที่เขาเรียกว่า วี จี นะครับพบมากเพราะแต่ก่อนนี้เรามักจะเลี้ยงหมาแบบปล่อยผสมพันธุ์ภายนอกทำให้เกิดการแพร่กระจายตัวของ วี จี หรือมะเร็งทางระบบสืบพันธุ์ค่อนข้างง่ายต่อมามีการเลี้ยงค่อนข้างแยกเฉพาะกักบริเวณเลี้ยงภายในบ้านโรคมะเร็งพวกนี้ก็ลดลงไปแต่ว่าก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังเป็นสาเหตุของมะเร็งอันดับหนึ่งในสุนัขนอกเหนือจากมะเร็งที่เรียก วี จี แล้วก็มีมะเร็งจาก mast cell tumor มีมะเร็งในรูหูมีมะเร็งที่ผิวหนังเรามีมะเร็งพวกไขมันที่เกิดจากสุนัขอ้วนก็มีเขาเรียก lipoma ที่มันทำให้เกิดเนื้อร้ายขึ้นมา
อะไรทำให้สุนัขเป็นมะเร็งล่ะครับ
ปัจจัยหลักโรคมะเร็งในสัตว์เนี่ยมาจากการเลี้ยงเราเรียกได้ว่าร้อยละเก้าสิบเลยมาจากเชื้อจริงๆค่อนข้างน้อยนะครับ
ดังนั้นส่วนใหญ่คือวิธีการเลี้ยง
การเลี้ยงอย่างเช่นปล่อยที่ออกนอกบ้านได้ไปสัมผัสกับสุนัขตัวอื่นได้ก็มีโอกาสที่จะไปรับสิ่งต่างพวกนี้เข้ามาส่วนมะเร็งอื่นก็มาจากการไม่ออกกำลังกายเราเลี้ยงหมาแบบเลี้ยงคนก็คือกินอาหารที่เหลือจากคนสุนัขนี่อ้วนเกินผิดปกติเพราะนั้นอยู่ที่วิธีการเลี้ยงหมดเลยนะครับถ้าเจ้าของเลี้ยงสัตว์ไม่ดีเนี่ยมันก็จะนำโรคต่างมาสู่สัตว์ได้
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสุนัขเริ่มมีอาการโรคมะเร็ง
อาการบ่งบอกชัดเจนจริงๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับมีลักษณะเฉพาะน้อยมะเร็งบางอย่างเนี่ยเราแทบจะไม่รู้เลยจนกว่าที่มันจะผิดปกติมากอย่างเช่น วี จี ที่เราพูดถึงเนี่ยคือถ้ามันไม่เป็นเนื้องอกยื่นออกมาจากอวัยวะเพศมันเราก็จะมองไม่เห็นเลยทั้งตัวผู้ตัวเมียสุนัขอาจจะมีน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วนะห้าโลสิบโลโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าอาจจะเกิดจากมะเร็งข้างในหรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวพวกนี้ได้เราต้องสังเกตเองแต่ที่แน่ๆเวลาที่เขาผิดปกติเขามักจะซึมไม่กินอาหารพฤติกรรมผิดปกติไปก็ควรจะพาไปหาคุณหมอนะครับแต่ใช่หรือไม่ใช่ก็ไปให้คุณหมอตรวจดีกว่าเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันกำลังเกิดอะไรเดี๋ยวนี้มันทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้นะครับในสัตว์เลี้ยงเราสามารถจะดูได้ทั้งตัวมันไม่เป็นเรื่องยากที่จะตรวจได้ก็เหมือนกับพวกมะเร็งในโรคอื่นถ้าเกิดมันผิดปกติในเนื้อเยื่อหรือในอวัยวะต่างๆอวัยวะต่างๆเหล่านั้นก็จะเสียฟังก์ชันหรือเสียการทำงานไป
แล้วเราจะป้องกันมะเร็งสุนัขได้ไหมครับ
ป้องกันสัตว์เราไม่ให้เป็นมะเร็งง่ายๆก็คืออย่าให้เขาอ้วนเรื่องอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญออกกำลังกายทุกวันหรือเป็นเวลาอาบน้ำสองสัปดาห์ครั้งหรือที่ละครั้งก็ดีนะครับคือเราเราอาบน้ำเนี่ยเราจะเห็นสภาพเขาเราที่ขนมันร่เนี่ยโรคผิวหนังก็จะเห็นเห็นความผิดปกติของเขาก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถป้องกันสิ่งต่างที่มีความร้ายแรงในอนาคตได้
อย่าปล่อยให้สุนัขอ้วน
เรามักจะให้อาหารสัตว์เกินขนาดสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะกินเกินสองมื้อจริงๆมื้อเดียวก็พอเพราะว่าเราต้องการปริมาณอาหารไม่มากจะเป็นมื้อเช้า หรือมื้อเย็นแล้วแต่แต่น้ำต้องกินต่อเวลานะ
อาหารและความเป็นอยู่เป็นเรื่องสำคัญ
เขาจะต้องการปริมาณอาหารมากต่อเมื่อเขามีการออกกำลังกายที่หนักหน่วงถ้าเกิดเราวิ่งกับสุนัขได้ทุกวันจะเป็นสองมื้อได้แต่ถ้าเกิดเลี้ยงแค่อยู่ในบ้านเฉยๆเช้าเจอทีแล้วเย็นก็มาเจออีกทีแค่นี้คือเขามีหน้าที่นั่งกับนอนอยู่ในบ้านเฉยๆเนี่ยอันนี้มันไม่จำเป็นต้องมีอาหารมากเกินความจำเป็นเพราะฉะนั้นเวลาที่กินเยอะเกินไปมันก็จะทำให้เขาอ้วนขึ้นมาแล้วก็จะนำไปสู่โรคต่างๆตามมาได้เยอะรวมทั้งโรคมะเร็งได้ถ้าเรากินอะไรแล้วเขาขอถ้าเราไม่ตัดใจเนี่ยเขาก็จะอ้วนเพราะว่าเขาได้รับอาหารเกินความต้องการของร่างกายสัตว์ละคนไม่เหมือนกันเราได้อาหารเข้าไปเนี่ยเรายังมีวิธีไปเบิร์นไปทำอะไรได้แต่สุนัขไม่ออกไปวิ่งเองนะครับต้องมีเจ้าของพาไปวิ่ง
ดังนั้นก่อนเลี้ยงสุนัขควรแน่ใจว่าพร้อม
จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจริงเนี่ยเราต้องคิดมากกว่าที่อยากจะได้เขามาเป็นเพื่อนเราต้องคิดว่าเราพร้อมไหมเรามีพื้นที่ให้เขาขนาดไหนและเรามีเวลาดูแลให้เขาเพียงใดเวลาสัตว์เขาเลือกนายเนี่ยมันเลือกถาวรนะครับเราอาจจะเปลี่ยนหมาได้หลายตัวแต่สุนัขเขามีเจ้านายคนเดียวนะครับถ้าเราอยู่แต่ออฟฟิศเช้าเจอทีขังเอาไว้ทั้งวันเย็นกลับเจออีกทีอันนี้อย่าเลี้ยงสัตว์เลยครับทรมานด้วยกันทั้งสองฝ่ายเราอาจจะไม่ทรมานเท่ากับสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราต้องการการเอาใจใส่ดูแลจากผู้เลี้ยงมากถ้าเกิดเรายังไม่พร้อมจริงๆก็ยังไม่ต้องควรเลี้ยงสัตว์นะครับไปเล่นประเดี๋ยวประดาวพวก dog cafe cat cafe ได้แต่ถ้าเกิดเราจะผูกพันกับชีวิตเราเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนว่าเรามีเวลาพร้อมไหมดูแลเขาตามธรรมชาติของเขาได้มากน้อยเพียงใด
การเลี้ยงสัตว์อย่างถูกต้องไม่ใช่เพียงครอบครอง แต่ต้องดูแลอย่างเหมาะสมด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ หากทราบอะไรมา จงฉุกคิด สงสัย ช่วยกันตรวจสอบก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม